หอมแบ่งนะครับ หอมแบ่ง ปลูกโดย ใช้เมล็ดนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นหอมแบ่ง สายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับที่เราเอามาไว้ทำกับข้าวนะครับ อันนี้มันเป็น มันไม่พอแดดนะครับ แดดเพราะว่าสแลนที่เอาใช้ มันหนาเกินไปนะครับต้นมันก็เลยใบทำ ก็เลยทำให้ไอ้ต้นของเขาเนี่ยใบยาวเกินนะครับปกติมันจะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับผม นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับที่บอกว่าปลูกหอมไม่ได้นะครับเมล็ดหอม ของเราเนี่ยนะครับนี่ เมล็ดพันธุ์หอมแบ่งนะครับ ของเรามีนะครับ แล้วก็เย็นนี้ก็จะ เพาะให้ดูด้วยนะครับเพาะ ต้นกล้าโดยการใช้เมล็ดนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหรือสมาชิกในกลุ่มนะครับติดตามอยู่นะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับคืนนี้